วันนี้เสนอตอนจัดของใส่รถพ่วงข้างใหม่ก่อนจะออกเดินทางวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม จัดของลงเข้ารถครับ <laughs> มันก็เยอะอยู่นะ เออ เยอะอยู่อ่ะ มาดูข้างในครับ น้ำ น้ำถังละสองลิตร ห้าถังก็สิบลิตรสิบเอ็ดลิตรกับข้างบนเนี่ย น้ำสิบเอ็ดลิตร แบตเตอรี่ แบตเตอรี่สำรอง แบตเตอรี่สองลูกครับลูกหนึ่งเสียแล้วเอามาใช้ แล้วก็ปลั๊กพ่วง ออก หลอดไฟ อ่าหลอดไฟ อันนี้ก็ชุด ชุดแปลงไฟ ชุดชาร์จไฟ แล้วก็มัลติดิจิตอลมัลติมิเตอร์เอาไว้วัดไฟ อันนี้กล่องตัวนี้ก็จะใส่คอม คอมเล็ก คอมน้อยทิชชู่ ตัวนี้ก็จะเป็น ไม้เตียงรัดไว้ละ อันนี้ก็ตะกร้า ตะกร้าอเนกประสงค์ตอนกลางคืนก็เก็บป๋องฉี่ เวลา อันนี้ก็คือเวลานะครับ เอาไม้กวาดไปด้วย กล่องตรงนี้เนี่ย เป็นกล่องพลาสติกครับ ใส่ไว้ดัน ระหว่าง แบตเตอรี่ไม่ให้ไหลมา แล้วก็ไม้ไม้เตียงไม่เลื่อนออกไปแล้วก็ กล่องพลาสติกตรงนี้จะดันเอาไว้สามทางเลย ประมาณก็เป็น แดงๆนี่ก็ถังน้ำมันสำรอง ห้าลิตร ถังน้ำมันเครื่องลิตรหนึ่งนี่เอาไว้ใส่ น้ำมันหุงต้มนะครับ ใช้เตาน้ำมัน แล้วนั้นก็เป็น ไอ้เก็บกระจุกกระจิกเนี่ย ผมก็จะเก็บใส่กล่องนี้แหละครับมองเห็นดี ข้างใน ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวเก็บอาหาร หางน้อยหางอาหาร อันนี้เป็นกระเป๋าเสื้อผ้า สี่ชุด กลางวันชุดหนึ่งกลางคืนชุดหนึ่ง ผ้าเช็ดตัว เสื้อคลุม ถ้ามันหนาวมาก็คลุมนอนหนาว คลุมนอน กางเกงใน อันนี้รองเท้าบูท อันนี้กาวชีทไฟชีททับ อันนี้ชุดนอนนะครับ ที่นอนโยคะ ฟูก ที่ใช้นอนบนเตียงนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องกล่องเชือก กล่องเชือก <laughs> เสาเต็นท์ สี่ชุด สี่ชุดแปดเสา อันนี้ก็จะเป็น หม้อสนาม เตาสนามเตาน้ำมัน แล้วก็ชุดนอน น้ำปลา ก็ทำความสะอาดกระบังลม อันนี้ ค้ำ ค้ำพ่วงข้าง ให้นิ่ง มาตรงนี้ก็จะเป็น สมอบกค้อนสมอบกยี่สิบตัว สมอบกยี่สิบเซนยี่สิบตัว ค้อนตีสมอบก เก้าอี้สนาม โต๊ะสนาม มันก็น่าจะครบแล้วเนาะ ที่จะต้องมีก็คือไข่ ไข่ ไข่ไก่ มาม่า <laughs> เอาไม้ช็อตยุงเอาไปด้วยเอาเอาหมวกกันน็อกอีก ขณะนี้ก็คงจะไปได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนั้นก็เป็นไฟสนามน็อต น็อตไฟสนามอุปกรณ์หลอดไฟ หลอดที่สอง โอเค ประเด็นก็คือจะจัดของลง รถยังไง นะครับเพราะว่า กองกัดตอนนี้ก็คงอยู่ตรงนั้นนะนะ เวลาจอดรถเสร็จ ของที่จะต้องลงมาก่อนก็คือพวก กาวชีทไฟชีท tarp พวกเต็นท์นะครับ เสา เสาพวกนี้ก็จะต้องเอาออกมากาง แต่ของพวกนี้มันของหนักอะมันต้องอยู่ข้างล่าง อ่า เอายังไง ก็ต้องจัด จัดอะไรที่ใส่ได้ใส่ไปก่อน เนาะ เวลา ถึงที่ถึงที่หมายก็ อันไหนลงก็ลงก็ต้องเลือก เลือกทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะลองจัดดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วถึงจะดูไม่งั้นคลิปมันจะยาวไป มันก็ต้องเอาผ้าวางก่อนนะครับ ก็ต้องวางอย่างนี้ อันนี้เป็นผ้าใบข้างหน้า ถังนี่ ถังนี่ต้องสะดวก แกะออกนะครับเนี่ย เวลาน้ำมันหมดก็จะได้ ออกมาได้ ขึ้นได้ ไม่ได้ เอา ให้ตรงนี้ยุ่งเลยนะเนี่ย เออ ลองเอาไว้ก่อน อันนี้ที่นอน ที่นอนปูเตียง ตัวนี้เอาออกมาก่อน ตัวนี้ต้องสะดวกในการหยิบใช้งาน เพราะน้ำมันหมด ไม่สะดวก เตาสนาม หม้อสนาม ชุดทำความสะอาด อ๋อมันยังมีพัดลมอีกนะครับ เดี๋ยวไปเอาพัดลมมาก่อน พัดลมปิกนิก พัดลมแคมปิ้ง ผมเอาใส่ใน ถุงพลาสติกไว้ กัน กันน้ำเข้าพัดลม อ่า เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ช่องมันใหญ่อยู่ครับคงต้องหาหากล่อง เอากล่องมาใส่มัน อันนี้มีด วางลงไปเลย นี่หม้อสนาม น้ำปลา อันนี้ไว้ไหนดีเนี่ย ครบ เอา อันนี้หลุด อ่ะฝากฝากไว้ก่อน ได้ไหมเนี่ยเอาลองฝาก ลองวางไว้ก่อน กระเป๋า นี่เป็นกระเป๋าเสื้อผ้า เสาทับ ยาวอีก ยาว ต้องดันไปทางโน้น ยาวอีก ใส่ได้สองครับ น่าจะเป็นไอ้หนึ่งจุดแปดเมตรกับสองเมตร อ่ะได้ นี่คือพัดลม พัดลมปิกนิก วางตรงไหน เมื่อกี้มันถอดถอดประกอบได้แต่ไม่ถอดหรอกใส่ไว้อย่างนี้เลย โต๊ะสนาม เก้าอี้สนาม อ่า สมอบกและค้อน อันนี้ของหนัก ของหนักวาง วางขวางไว้ก็ได้ ค้อน ค้อนและสมอบก สองเสื้อผ้าขาเตียง มัดหาถุงใส่ดีกว่า มันมันมันจะดิ้นเอ้า ลืมเอาตัวนี้ ใช่ ลืมหมวกกันน็อก อ่า แล้วพัดลมอีก รองเท้าอีก อ้าว เสียม ลืมไป ถุงเชือก อันนี้ แล้วก็เอา พัดลม ถึงปลายทางหักซะล่ะ รองเท้าก็ กอง กองไว้ ปิดยังไง ไม่ได้ปิดนานปิดไม่เป็น ล็อก <laughs> มายัดลงไปเท่าที่จะยัดได้ หาที่ยัด นี่โดยประมาณนะครับ นี่ยังไม้นี่ก็ยังมาใส่ ไม้รองเตียง อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่อีก อ่า แล้วเอาสายนี่รัดอีกทีหนึ่ง ข้างหลังก็ยังไม่ได้จัดเลย ให้ดูข้างหลัง แดดส่องครับเดี๋ยวเย็นๆค่อยมาจัดอีกที คาดว่า ครบแล้วก็เดินทางได้ครับ อ่า ใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้ไปแล้ว อ่า พี่อุ๋ยกับพี่ตุ้มขี่รถไปเชียงคานก่อนแล้วผมแล้ว <laughs> อ๋อยอ๋อยหรืออุ๋ยไม่รู้นะ ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวได้ไปครับได้ไป